แม่ใกล้กินมือใช่ไหม
Take it. เอาอย่าไปตรงนู้นก็ได้นู่นน่ะ อย่าไปอีกสิลูก ฮะ แพทริกเหยียบมาอีก มองนี่ มองนี่ มองนี่ลูก มองนี่ ยิ้มหน่อยค่ะ
ดูกล้องนะครับดูกล้องนะครับ
โอนแม่
เมื่อกี้มาถ่ายเอา
ถ่ายไปแล้วโอ้อะไรยืนรออยู่ตั้งนานแล้ว
ไม่ต้องกลัวลูก
แข็งแรงนะโอเคไม่พ่น มองกล้องเลยครับมองกล้องเลยครับ
วัน
ไม่ได้ บนมือนะบน โอเค
ไม่บอกเอาไปเลย
บนบน
ตัวเล็กครับ ยิ้มยิ้มยิ้ม
ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยลูก
ยิ้มเยอะนะ
ยิ้มยิ้มเลยครับยิ้มเลยครับ
นี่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 
ยิ้มไม่ออก
กลัว อ่ะยืนอีกแป๊บนึงยืนก่อนแป๊บนึงลูก
ไม่ดีดีดี
อ่ะจับ
ปล่อยไม่ปล่อย
ดูกล้องนะครับดูกล้องนะครับ
โอเคเลย
โอเครับน้องเลยเร็ว โอเคครับ
อันนี้สิงโต
อันทำไมโตมากค่ะ แคท แคท
ไปดูตัวนี้สิ
พีก้า
มีหมูด้วย เธอจะเปิด <laughs> เธออย่าทำ เปิดกระโปรงแบบนั้นไม่ได้อายเขา อะไร
อย่าถ่ายรูปแม่แองกรีนายาน่าไง อย่าถ่ายรูป เอาแม่ทำไมถ่ายรูป
เอาถ่ายไม่ได้หรือ
เอาก็แม่แองกรีนายาน่า
มันอร่อยไหมล่ะ
ไม่อร่อย
เดี๋ยวจะทุบมันมีอะไรอร่อยบ้างอะกินนะ
ไม่มี แม่ชอบปะเนี่ย
แต่เธอสั่งอันนี้มานะเรนโบว์เนี่ย
แต่แม่ แต่เมื่อกี้ยังขอพี่ที่
เดี๋ยวจะ
ก็ยังแค่ต้องเอาให้แม่กินกับพ่อ แม่ชอบอันเปรี้ยวๆไหม
ชอบค่ะ
ก็แม่กินสิ
เธอสั่งมาฉันไม่ได้สั่งฉันสั่งกาแฟ
ก็ทำไมแม่พูดแบบแม่ชอบอ่ะ
แต่ยาน่าสั่งมายาน่าดูดเลยเร็วๆ
ไม่เอา แต่แม่ยังไม่เอาอ่ะ พอยัง พอยัง ไหล เหลือเยอะใช่ไหม ถ้าเหลือนิดเดียวก็ทิ้งได้ไหม
Ananas teraz gdzie biruci.
มาดู อันนี้มันน่ารักค่ะ เนี่ยอันนี้มันคืออะไรอ่ะเต่าใช่ไหม
ไม่ใช่นี่แหละลูกมันเนี่ยไปดูทีเล็กซ์ไปนู่นทีเล็กซ์อยู่นู่นน่ะ
เขากัดเราไหม เขากัดเราแม่
มันมีลูกด้วยนะเบ๊บ
เจ๊เคไดโนเสาร์กินอ่ะเจ๊จับไดโนเสาร์ แม่ไดโนเสาร์จะกินเราแล้ว แม่ไดโนเสาร์จะกินเราแล้ว
เนาะ
อือหือ อันนี้มันจะกินอันกับน้ำ
มันไม่กินหรอกเพราะว่าเธอตัวเล็กมากมันชอบกินแบบตัวใหญ่ๆเหมือนแพทริก